สวัสดีค่ะ วันนี้มาสรุปให้แบบเข้าใจง่ายๆ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายกลับมาแล้ว จำไว้ สอง วันนี้ลงทะเบียน ยี่สิบห้า สิงหาคม และใช้ได้จริง หนึ่ง ตุลาคม มาดูกันว่าทำยังไงบ้าง ส่วนที่ หนึ่ง ขั้นตอนลงทะเบียน ง่ายๆ แค่ สี่ ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้ทั้ง iPhone และ Android ขั้นที่ สอง กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ขั้นที่ สาม ผูกบัตรที่จะใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือบัตรแรบบิท ขั้นที่ สี่ ยืนยันการลงทะเบียนเสร็จรอใช้ หนึ่ง ตุลาคมได้เลย ส่วนที่ สอง บัตรไหนใช้ได้บ้างมี สาม ประเภทหลัก ประเภทที่ หนึ่ง บัตรเดบิตต้องเป็นแบบ Contactless นะคะ คือชิปที่ฝังอยู่บนหน้าบัตรเครดิต ซึ่งสังเกตได้ง่ายง่ายก็คือจะเป็นรูปขีด สาม ขีด โดยจะแปะอยู่ที่หน้าบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตค่ะ เวลาชำระเงินเราเพียงแค่แตะกับเครื่อง ประเภทที่ สอง บัตรเครดิตใช้ได้หมดที่มีวีซ่ามาสเตอร์การ์ดยูเนียนเพย์ของไทย ประเภทที่ สาม บัตรพรีเพย์เช่น เป๋าตังเพย์ยูทิปและบิ๊กเพย์ส่วนที่ สาม รถไฟฟ้าสายไหนใช้ได้ ครบทุกสาย แปด สาย MRT ทุกสายสีน้ำเงิน ม่วงเหลือง ชมพู และสายสีแดงได้หมดเลย แค่แตะบัตรที่เครื่องจ่ายสูงสุด ยี่สิบ บาทข้ามสายก็ยัง ยี่สิบ บาท ส่วนที่ สี่ ข้อดีเพิ่มเติม บัตรเดียวใช้ได้หลายที่ ใช้จ่ายรถเมล์ขสมกและรถบขสได้ จ่ายค่าทางด่วนทุกสายได้ด้วย ส่วนที่ ห้า ข้อสำคัญที่ต้องจำ ไม่จำกัดจำนวนคนที่ลงทะเบียนใครอยากได้ลงได้หมด บัตรต้องเป็น Contactless หรือแตะจ่ายเท่านั้น ถ้าไม่ลงทะเบียนจ่ายราคาปกติอาจแพงกว่า ยี่สิบ บาท สรุปง่ายๆ ยี่สิบห้า สิงหาคมเริ่มลงทะเบียนแอปทางรัฐ ผูกบัตร Contactless ที่มี หนึ่ง ตุลาคมเริ่มใช้ได้ ยี่สิบ บาทตลอดสาย แปด สาย เตรียมบัตรและดาวน์โหลดแอปให้พร้อม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องเราเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ อีกมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ